ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมปี 2567 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ มีโอกาส ชีวิตมีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือว่ามีโอกาสปฏิวัติ รูปแบบในการดำเนินชีวิตนะคะ หรือว่าปฏิวัติปฏิรูปตัวเองนะคะ มีโอกาสชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณ จะมีความ ใจเด็ดเด็ดเดี่ยวนะคะ มีอุดมการณ์หรือมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ มีความ อดทนสูงในการที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่า มีเป้าหมายแล้วก็คุณจะมีความวิริยะอุตสาหะ มีความมุมานะมาก นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย พัฒนาตัวเอง เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะมีความกดดันบางอย่างในตัวคุณเองด้วยนะคะ หรืออาจจะมี มันคิดเยอะคิดมากหรือแบบจริงจังในชีวิตมากจนบางครั้งอาจจะทำให้คุณเกิดภาวะเครียด เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้คุณในเรื่องของการ เจรจา การติดต่อ การพูดคุยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื่องด้วยเหตุแห่งงาน นะคะ ก็มีโอกาสเจรจา นะคะ หรือดีลงานอะไรบางอย่างได้สำเร็จผล นะคะ คำพูดคุณจะน่าเชื่อถือมากขึ้น คุณจะพูดเก่งขึ้น หรือคุณสามารถที่จะโน้มน้าว ผู้รับฟังให้เชื่อคุณได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเข้าใจอะไรได้ง่าย เรียนรู้อะไรได้ง่ายนะคะ ฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ หรือสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน ต่อมาช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ หรือมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ หรือมีความเจ้าชู้อยู่บ้างนะคะในตัว มีเสน่ห์นิยม มีโอกาสมีคน จับจ้อง มีคนจ้องมอง มีคนมาชอบมาจีบ ก็ว่าได้ด้วยสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพฤษภนั้น ต้องระวังนะคะ สุขภาพเนี่ยก็อาจจะในเรื่องของโรคเครียด นะคะ โรคซึมเศร้า หรือในเรื่องของกระดูก ข้อต่อเส้นเอ็น ปวดหลังปวดเข่า ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การนอนดึกอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ ให้ดูแลในเรื่องสุขภาพกินอาหารในครบ5หมู่แล้วก็ในเรื่องของ นอนการนอนการพักผ่อนร่างกายเนี่ยคือควรพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเช่นกัน แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหลอกนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่ามีโอกาสที่จะ มีคนมาต้มตุ๋นคุณหรือว่ามีโอกาสมีคดีความบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน สำหรับชาวราศีพฤษภดวงชะตาโชว์มาอีกว่าช่วงนี้คุณจะเอาใจไปโฟกัสกับเพศตรงข้ามคู่ของคนรักสำหรับคนที่มีคู่ นะคะ ห่วงใยคู่คิดเรื่องคู่ นะคะหรือมีความเหนื่อยใจเรื่องคู่ของคนรักหรือท่านที่โสดนะไม่ได้มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวจะแปลว่าคุณมีโอกาสเกิดคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเกิดขึ้นเกิดคู่ธุรกิจหรือเกิดการลงทุนร่วมหุ้นกับใครบางคนก็ว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นทำประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตัวคุณเองด้วยนะคะดวงชะตายังบอกอีกว่าในเรื่องของงานในเรื่องของการเงิน เงินเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะ ได้เงินมาจาก การค้าการขายหรือได้เงินมาจากการลงทุนร่วมหุ้นอะไรบางอย่าง กับใครสักคนหนึ่งนะคะหรือท่านใดที่มีคู่มีโอกาสที่ได้เงินจากคู่ครองคนรักคู่ครองคนรักหยิบยื่นในเรื่องการเงินการทองให้ หรือเรียกได้ว่าคุณได้คู่ที่มีทรัพย์สินเงินทองได้คู่ที่มาช่วยเหลือในเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน นะคะหรือคุณจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณไป สร้างเครดิตบางอย่างในเรื่องการเงินการทองเพื่อมาลงทุนก็คือมาไปกู้เงินมาลงทุนนั่นแหละก็มีโอกาสในจะเป็นในลักษณะนั้นด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของเพื่อนนะต้องบอกว่าเพื่อนดาวเพื่อนเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยดีมีโอกาสเจอเพื่อนที่ไม่ดีเพื่อนที่ไม่จริงใจนะคะเจอเพื่อนกินมากกว่าเพื่อนตายมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อน ร่วมงานหรือมีปัญหากับญาติพี่น้องบางคนด้วยมีโอกาสให้วิวาทะมีปากเสียงกับเพื่อนที่ทำงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสซ่อมบ้านซ่อมรถมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าโอนหลักทรัพย์จำนองหลักทรัพย์รีไฟแนนซ์หรือ มีโอกาสย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ในเรื่องของ ความรักต้องบอกว่าคนมีคู่นะคนมีคู่ช่วงนี้จะมีปัญหากันบ่อยอาจจะมีเรื่องให้ทวิวาทะมีปากมีเสียงกันหรือว่าคู่ของคนรักคนเจ็บป่วยนะคะอาจจะมีเรื่อง จุกจิกหรือมีปัญหาบางอย่างที่มันแก้ไม่หายที่มันคาราคาซังในชีวิตคู่เกิดขึ้นด้วย ก็เช่นกันด้วยเช่นกันต่อมาคนโสด คนโสดต้องบอกว่า ถ้าโสดอยู่ถือว่าดีนะในช่วงดังกล่าวความรักในช่วงเดือน มกราคมไม่ค่อยดีนักนะคะต้องบอกว่าคนโสดถ้าคุณเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานหรือการเงินจะดีกว่ามาโฟกัสเรื่องความรักเพราะว่าท่านที่โสดแล้วมีคนคุยหรือคนคบหาอยู่เนี่ย หรือดูใจกับใครอยู่เนี่ยต้องบอกว่าคนโสดก็มีโอกาสเจอรักปลอม รักที่เข้ามาแล้วผ่านมาผ่านไปเจอคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือคุณเป็นตัวเลือกของอีกฝ่ายก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คนโสดเนี่ย มีโอกาสเจอพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติต่างภาษาด้วย แล้วก็มันจะมีเรื่องเอาใจไปโฟกัสกับเพศตรงข้ามมากจนไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะดวงชะตามีโอกาสที่จะเอาใจไปโฟกัสไปโหยหาในเรื่องความรักไปมุ่งเกี่ยวกับความรักมากเกินไปนะคะ แต่ ถ้าเป็นในเรื่องของคนโสดเนี่ยก็แนะนำให้โฟกัสเรื่องอื่นจะดีแล้วก็ถ้าเป็นคนมีคู่มีชีวิตแล้วเนี่ยสมรสแล้วเนี่ยก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะต้องใจเย็นลงบ้างหรือว่าต้อง หมั่นอ่อนข้อให้กันจึงจะดีนะคะ ต่อมาเรื่องงาน คุณจะมีงานใหญ่งานใหม่เข้ามา มีการลงทุนบางอย่างทางการงานหรือ ได้ภาระความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงนะคะคุณมีโอกาสที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายบรรลุเป้าหมายหรือว่าทำให้มันเกิดผลสำเร็จที่ดีที่สุดนะคะมีโอกาสมีความโชคดีทางการงานมีโชคเรื่องงานเกิดการขยับขยายงานเกิดขึ้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะฉะนั้นให้คุณโฟกัสไปที่เรื่องงานจะดีมากเป็นพิเศษด้วยนะคะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโบนัสมีโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะชาวราศีพฤษภท่านใดนะคะ ที่อยากเสริมดวงชะตาวันนี้ดิฉันก็มีวัตถุมงคลบางอย่างมาแนะนำนะคะเป็นพระศรีวลีนะคะเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภแห่ง มหาลาภนะคะเรียกได้ว่าท่านใดที่นำไปบูชาหลายท่านที่นำไปบูชานะคะก็ต้องบอกว่าอานิสงส์ของพระศรีวลีก็คือเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์สินเงินทองอยู่นะคะมีกินมีใช้ไม่หมดไม่ขาดนะคะสำหรับท่านที่ทำการค้าการขายเนี่ยก็สามารถนำไปบูชาได้ด้วยเช่นกันหรือท่านใดที่ไม่ได้มีเรื่องของการค้าการขายก็ บูชาได้นะคะก็เป็นพระแห่งโชคลาภ แล้วก็ทำอะไรมันจะได้มีโชคมีลาภตลอดในโชคลาภตรงนี้อาจจะเป็นโชคเรื่องงานเรื่องเงินหรือโชคเรื่องความรักก็ได้นะคะถือว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภแห่งมหาลาภนะคะ ถ้าในสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ ID Line ด้านล่างได้นะคะรวมไปถึงท่านใดที่ต้องการเช็คดวงชะตาปีใหม่แล้วอยากเช็คดวงชะตาดวงชะตาตัวเองเป็นเช่นไรก็สามารถแอดไลน์มาได้ด้วยเช่นกันวันนี้ขอบคุณค่ะ